ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
สวัสดีค่ะ จากยายสนฟินแลนด์หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์ค่ะ
ดินแดนที่ธรรมชาติงด
เก็บเห็ดมันปูดำที่ป่าฟินแลนด์ด้วยกันค่ะ
งาม สีสันสวยงาม
ชมคลิปยาวๆได้ที่ช่องยายสนฟินแลนด์
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ช่อง YouTube ค่ะ
ฤดูกาล
ยายสนฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
และวันเวลา
กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟ
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
และทุกกำลังใจและการติดตาม
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
คุณพระรักษาทุกท่านกราบขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ตก ปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น